สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น
ท่านสุภาพรภูเงินผู้อำนวยการกองและคณะครูจากสถาบันการศึกษา เข้าร่วมประกวดทั้ง
จำนวน สิบแปด โรงเรียน รวมทีมแข่งขันทั้งหมด สี่สิบ ทีม พร้อมซึ่งคณะกรรมการพิจารณาผลการประกวด คณะอาจารย์และคณะอาจารย์นักเรียน นักศึกษาสถาบันต่างๆ ที่เข้าร่วมการประกวดแข่งขัน เพื่อเป็นการให้บริการนักเรียน นักท่องเที่ยวทั่วไป และมีและบุคคลที่มีความ
สื่อรูปปั้นนูนสูงนี้จะเป็นของจังหวัดได้แก่ หนึ่ง จังหวัดขอนแก่น สอง อุดรธานี สาม กาฬสินธุ์ สามารถเรียนรู้ ได้จริงน้องๆสามารถสัมผัสตามผู้เข้าร่วมประกวดแข่งขันรูปปั้นสัตว์ป่าชนิดนูนสูง
สำหรับอาจารย์ที่ปรึกษาของน้องๆ
ยิ่งเกิดมาเป็นเด็กเอ็นก็ดีนะเว้ย ปาขี้ใส่คนคน
กรรมการผู้พิจารณาผลการประกวดรูปปั้นนะคะที่ทางส
คณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดของเรานะคะ จะมีทั้งหมด ห้า ท่านด้วยกันนะคะ
นะคะต้องการความช่วยเหลือนะคะสามารถแจ้งกับพี่สตาฟ ปรึกษานะคะที่มากับน้องๆนะคะ เดี๋ยวรบกวนให้ทุกๆท่านนะคะ ไปนั่งรอบริเวณเต็นท์ด้านหลัง
โอ้ยแล้วให้จริงเหรอป้อนจริงอ่ะ
เออให้ป้อนจริงๆเนี่ย
โคตรเฟี้ยว ผมกินจริงครับ
อร่อยไหม ครับสุดท้ายครับสุดท้าย
แคนนะแคนนะ
เอาน้ำไหมเอาน้ำไหม อันนี้หิวจริงเอาน้ำไหม
จะแค้นคอนะเว้ย
เอาน้ำไหม
แค้น
น้ำเลย
จะแค้นคอนะ
ใครจะ
บริการทุกระดับประทับใจ
ใช่ไหมไหม ทุกระดับ
แม้กินตั้งไหนวันนี้เอาขาปากไว้เอา
อันในมือไม่ใช่โดนัทเลย น้องแขน
น้องแขนที่แรกก็ป้อนแหละไปมาก็เริ่มยัดแล้ว
แล้วผมวางไปไหนไม่มีวาง
ของสิ่งแวดล้อมและสังคม ด้วยการขับเคลื่อนเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ
หนึ่งศูนย์โอเคครับผม พี่ๆนะครับพี่สตาฟคอยดูด้วยนะครับ
เลยนะครับ ไม่ต้องเก็บอะไรแล้วนะครับให้เดิน
น้องเดินเข้าตอนนั้นนะครับ
ยังยังไม่ต้องเก็บอะไรนะ
<laughs>
กับพวกเด็กน้อยกับกับผู้เรียนผู้หนึ่งก็
เป็นเด็กที่มีใจรักงานศิลปะอยู่แล้วครับ
อืม
อ่า
แต่ว่าที่โรงเรียนนี้ก็เปิดชุมนุมอยู่
ครับเปิดชมรมประติมากรรมเลยครับ
ในการแข่งขันแต่ในการเข้าร่วมแข่งขันแต่ละครั้งได้มีสนามไหนบ้างครับที่เราไปแข่ง
ก็จะมีสนามแบบศิลปหัตถกรรมระดับชาติแล้วก็ที่ที่จังหวัดครับที่เขต
แล้ว ก็เคยได้รางวัลอะไรมาก่อน
จะชนะเลิศระดับชาติครับ
ระดับชาติที่
ครับ ที่ภาคเหนือจังหวัดน่าน
อ๋อแล้วไปแข่งปั้นอะไรครับ
ปั้นประติมากรรมลอยตัวครับ
ปั้นลอยตัว
ครับ
แล้วในส่วนของที่สวนสัตว์ขอนแก่นนี้เรา มีการวางเป้ามาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับว่าจะมาร่วมกิจกรรมนี้
ครับ ก็ตั้งเป้าไว้เลยครับว่าปีนี้อยากจะมาเพราะว่าเว้นไปหลายปี
เออ
ครับก็เลยอยากให้เด็กมีประสบการณ์ด้านการปั้นนูนสูงด้วยครับ ว่าเป็นยังไงเพราะว่าเคยปั้นแต่ลอยตัวครับ ครับ
ในฐานะที่เราเป็นครูผู้สอนน่ะในในดูแลศิษย์ของเราแล้วเราในการแข่งขันครั้งนี้เรามองศิษย์โรงเรียนอื่นยังไงครับคู่แข่งเป็นยังไงครับว่าฝีมือของเด็กๆทุกวันนี้เป็นยังไง
โอ้ฝีมือเก่งกันทุกโรงเลยครับ แล้วผมผ่านมาหลายปีที่ไม่ได้มารู้สึกแบบ เด็กพัฒนาไปเยอะมากครับดีกว่าชุดแรกๆ เหมือนแบบมืออาชีพกันมากเลยครับ
เมื่อได้ได้รับโจทย์จากที่นี่แล้วเราคิดว่าความ นักเรียนของเราเนี่ยมันจะลักษณะที่ว่าหนักใจหรือว่าน้อยอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ก็รู้สึกหนักใจแทนกรรมการเหมือนกันครับ <laughs> เพราะมีแต่งานสวยๆดีๆทั้งนั้นเลยครับ
เดี๋ยวส่วนของโรงเรียนทางโรงเรียนเองนี่จะมีการส่งเสริมอะไรต่อเนื่องยังไงบ้างไหม
ก็จะ หลังจากที่ได้รางวัลไปแล้วก็จะของงบประมาณผอสนับสนุนเรื่องแบบ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็เวที ที่ที่มาแข่งครับเพราะ เพราะกำแพงเพชรกับที่นี่ก็เกือบห้าร้อยโลเหมือนกันครับ
ครับ
เดินทางเก้าชั่วโมง <laughs> ครับ
ครับ ฝากถึงผู้ที่เด็กๆที่มีหัวใจศิลปะมั้ง
ก็เด็กๆที่มีจิตใจทางรักทางงานศิลปะก็อยากให้แบบฝึกฝนตัวเองพัฒนาไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เราได้ครับ ต้องมีความอดทนพยายามในการฝึกฝึกฝนครับ ครับ
เนี่ย มันผ่านไปได้เนี่ยเราก็จะเข้าไปดูพวกรายละเอียดความสวยงาม อย่างเช่น volume ต่างๆความถูกต้อง แล้วก็ความสวยงามของของพวกรายละเอียดเช่นขนหน้าอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆมันก็อาจจะชนะกันนิดหน่อย ครับจริงๆผลงานก็ใกล้เคียงกัน
ครับถ้าเปรียบเทียบปีนี้กับปีที่แล้วครับเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ใกล้เคียงกันครับ
อืม เห็นว่าพัฒนาการของเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสำหรับสามชั่วโมงเนาะก็ถือว่าทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้วครับ
มีส่วนชี้แนะอะไรบ้างไหมฮะคนที่เข้ามาที่ไม่ได้รับรางวัลอะไรต่างๆมีส่วนชี้แนะยังไง
ก็หลักๆเลย ที่ที่หลุดไปเนาะมันจะเกี่ยวกับโครงสร้างสัดส่วนที่มันไม่ไม่ไม่ค่อยถูกต้อง
แล้วส่วนที่อาจารย์สอนที่มขนี่มีนักเรียนที่โรงเรียนที่นักเรียนที่ได้รางวัลชนะเลิศที่ไปเรียนกับอาจารย์บ้างมีบ้างไหม
มีมีมีครับ
มีครับ
มีครับจากกระจักที่เนี่ยเวทีประกวดเพราะว่าตอนเราดู port เนี่ย ใน port เขาก็จะโชว์ว่าเขาได้รางวัลจากสวนสัตว์ ครับ
แล้วทีนี้ในฐานะในเป็นวงการของนี้อาจารย์อยากฝากให้กับผู้ที่เข้ามาสนใจเรื่องนี้ไหม
ก็คิดว่ามันมันก็เป็น อ่าเขาเรียกอะไรแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งเนาะรางวัลก็ไม่ใช่คำตอบหรอกครับว่า ว่าเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตแต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งส่วนประกอบที่ ที่เป็นกำลังใจสำหรับนักเรียนแล้วก็ครูที่ที่ฝึกฝนเนาะ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจแต่ว่าผมก็ยังบอกว่ามันเป็นเป็นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของของทั้งหมด ที่ที่เด็กจะต้องเดินต่อไปอันนี้มันน่าจะเป็นแรงผลักนิดหน่อยครับผม
โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับผมขอบคุณครับ